พลาดไม่ได้ ห้า เหตุผลที่ห้ามพลาดชมพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม พรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ก็ได้เปิดฉากขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยจะมี ยี่สิบ ทีมที่ขับเคี่ยวชิงความยิ่งใหญ่กันบนเกาะอังกฤษ และพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ที่มาถึงนี้เนี่ย จะมีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจบ้าง เราก็จะนำมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ และคลิปนี้ก็เอามาให้ ห้า ประเด็นนะครับ ที่ทุกคนไม่ควรพลาดพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่นี้ จะมีประเด็นไหนบ้างก็ไปดูกันเลยครับ อย่างแรกครับการลุ้นแชมป์ที่เปิดกว้าง สิ่งที่ทำให้พรีเมียร์ลีกมีอัตราความเมามันกว่าลีกอื่นๆ ก็คือการลุ้นแชมป์ที่ไม่ผูกขาด จริงอยู่ที่ในระยะหลังเนี่ยโมเมนตัมการลุ้นแชมป์ดูเหมือนจะหมุนไปทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้และหงแดงลิเวอร์พูล แต่ต้องไม่ลืมนะครับว่าถ้วยพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่ใช่ของง่าย นอกจากเรือใบสีฟ้าและหงแดงแล้วยังมีพวกบรรดาทีมในกลุ่มบิ๊กซิกที่คอยสอดแทรกขึ้นมา โดยเฉพาะในฤดูกาลนี้ที่ทีมจากเมืองหลวงอย่างสเปอร์และอาร์เซนอลมีการเสริมตัวผู้เล่นที่น่ากลัวสุดๆ และฟอร์มการเล่นในช่วงอุ่นเครื่องก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ไม่แน่นะครับว่าอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้ารวมถึงสเปอร์ของอันโตนิโอคอนเต้อาจจะขึ้นมาท้ารบกับเรือใบ รวมถึงหงแดงก็เป็นได้นี่ยังไม่นับทีมในกลุ่มกลางตารางที่พร้อมจะตัดแข้งตัดขาทีมลุ้นแชมป์ได้ตลอดเวลา แค่คิดก็มันแล้วล่ะครับ อย่างที่สอง การวัดคมของฮาแลนด์และนูนเยส นอกจากการขับเคี่ยวกันของแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่า และหงแดงลิเวอร์พูลรองแชมป์เก่ารวมถึงแชมป์ เอฟ เอ คัพแล้ว ฤดูกาลนี้ต่างฝ่ายต่างเสริมคมในแดนหน้าเช่นเดียวกัน โดยผู้เล่นศูนย์หน้าตัวใหม่ของทั้งสองทีมถือว่าเป็นยอดกองหน้าดาวรุ่งที่ทั้งโลกจับตามอง ฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ตัวเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์กองหน้าเลือดเดือดจากดอร์ทมุนด์ส่วนหงแดงลิเวอร์พูลก็ได้ตัวดาร์วินนูนเยสเพชฌฆาตหน้าหยกจากเบนฟิก้า ซึ่งการมาของยอดกองหน้าทั้งสองคนถือว่าเป็นการวัดคมโดยตรงในเวทีพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้ เรียกได้ว่านอกจากจะโชว์ฟอร์มช่วยต้นสังกัดให้พุ่งชนความสำเร็จแล้ว ยังต้องประกาศความเป็นยอดศูนย์หน้าแห่งยุคแข่งกันอีกด้วย ไม่รู้ว่าด้วยแรงกดดันขนาดนี้เด็กทั้งสองคนจะแบกรับเอาไว้ได้มากแค่ไหน งานนี้ใครจะรุ่งใครจะร่วง อีกไม่นานรู้กันครับ อย่างที่สาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของเอริกเทนฮาก พรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่นี้ถือว่าเป็นฤดูกาลแรกของกุนซือใหม่ป้ายแดงของทีมขวัญใจมหาชนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หลังจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้อีกเลย กุนซือคนแล้วคนเล่าเข้ามาก็ทำผลงานได้น่าผิดหวังจนแฟนบอลเนี่ยต้องเอือมระอา จนกระทั่งมาถึงคิวของกุนซือยุคใหม่ที่หลายคนเห็นถึงศักยภาพอย่างเอริกเทนฮากที่ก้าวเข้ามารับตำแหน่งหลังจากปลุกปั้นอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจนประสบความสำเร็จมาแล้วทำให้แฟนบอลปีศาจแดงหลายคนต่างคาดหวังที่จะได้เห็นทรงบอลของยูไนเต็ดสวยงามและดูสนุกเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาบ้าง โดยเรานะครับจะได้เห็นฝีไม้ลายมือของกุนซือคนนี้ในเวทีพรีเมียร์ลีกกันอย่างเต็มๆกันแน่นอน บวกกับการเสริมทัพที่ได้น้ำได้เนื้อเชื่อว่าแฟนบอลของยูไนเต็ดเนี่ยน่าจะอดใจรอแทบไม่ไหวแล้วแหละใช่ไหม สี่ คั่นกลางฤดูกาลด้วยฟุตบอลโลกที่กาตาร์ อีกหนึ่งสิ่งที่พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม จะไม่เหมือนกับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลอื่นๆก็คือพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับจะได้หยุดพักระหว่างฤดูกาลเป็นครั้งแรกเพื่อหลีกทางให้กับการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์ที่จะจัดขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง นี้ เนื่องจากทางฟีฟ่าไม่ต้องการจัดการแข่งขันในช่วงฤดูร้อนเหมือนปกติเพราะประเทศกาตาร์นั้นจะมีอุณหภูมิที่สูงมากๆทำให้บรรดานักเตะดาวดังหลายคนจะต้องหยุดพักงานจากสโมสรเพื่อไปรับใช้ชาติที่แดนตะวันออกกลางกันด้วยเหตุผลนี้นะครับทำให้เราเนี่ยน่าจะได้เห็นวิธีการจัดตัวผู้เล่นทั้งก่อนและหลังฟุตบอลโลกของกุนซือแต่ละทีมในพรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะบรรดาทีมใหญ่ที่มีนักเตะที่เล่นให้กับทีมชาติเป็นจำนวนมากซึ่งหมายถึงอีกหนึ่งอรรถรสของการรับชมการขับเคี่ยวของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนั่นเอง ห้า การกลับมาของเจ้าป่า Nottingham Forest อีกหนึ่งอรรถรสของการรับชมพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ที่จะมาถึงนี้ โดยเฉพาะแฟนบอลรุ่นเก่าหลายคนที่จะได้หวนคืนบรรยากาศการรับชมพรีเมียร์ลีกในยุค เก้าสิบ อีกครั้ง การกลับมาของทีมเจ้าป่า Nottingham Forest อดีตทีมแชมป์ยุโรป สอง สมัยที่ตกชั้นไปตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า และดิ้นรนในลีกล่างจนกระทั่งกลับขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จในฤดูกาลนี้ ใช้เวลาทั้งสิ้น ยี่สิบสาม ปี โดยพวกเขาเปิดตัวได้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ ด้วยการใช้งบจับจ่ายในตลาดนักเตะไปทั้งสิ้น แปดสิบ ล้านปอนด์ซื้อตัวผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาสู่ทีมถึง สิบสอง คน โดยในรายที่สร้างความฮือฮามากที่สุดคงหนีไม่พ้นมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดอดีตมิดฟิลด์ของทีมปีศาจแดงที่ทีมขุนค้อนเนี่ยหมายปองอยู่ ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าการลงทุนเสริมทัพมากขนาดนี้จะทำให้ทีมเจ้าป่าสามารถเอาตัวรอดในเวทีพรีเมียร์ลีกต่อไปได้หรือไม่ และก็หมดไปแล้วนะครับกับ ห้า เหตุผลที่คุณไม่ควรพลาดชมพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงนี้ แล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงชอบเหตุผลไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน